ถ้าผมเอาออกมามันจะกลับไปเป็นที่เดิมไหมครับ มันจะกลับที่เดิมไหม
โอเคน่ารัก
อ๋ออย่างนี้
เราข้าวปากเนี่ย
เว้ย
ข้าวประจำ
ข้าวประจำ เออพี่เออ ได้ยังน้องแคม ขี้เล็ดน่ารัก ตอนนี้ถ่ายไปฉันก็เราก็ถ่ายขี้เล็ดเนี่ย ทำไปค่ะ
เหมาะกับการแบบขึ้นเครื่องมาก
จ้า ต้องวิ่งอีกไหมขึ้นเครื่องอ่ะ
ฮะ
วิ่งตลอดเลยขึ้นเครื่องเออ
เลย ไปกับใครก็วิ่งหมดเลย
แต่เห็นแม่หอมนี่สงสารแม่เลยนะน้องแคม
ทำอะไร
เล่นอะไร
จัดระเบียบจัดระเบียบ
เล่นอะไรอ่ะ
จัดต้นไม้อะ จัดต้นไม้
เข้มแล้วหนูเอาเข้มแล้วหนูขอมุก น่ารักอ่ะ ตัวเดี๋ยวส่งคลิปที่เล่นของน้องเข้มให้นะ
ได้ค่ะ